สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์ คณิตพิชิตได้ ผมครูบอลติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในสถาบันกวดวิชามามากกว่า 10 ปีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันอย่าลืมครับครูพูดถึงเรื่องของสมการรูปแบบที่ 1 แบบเพิ่มเติม หรือพูดง่ายๆคือชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ ความหมายของมันคืออะไร 1 นักเรียนที่มาดูนะครับ หรือว่าเด็กตัวเล็กที่มาดู ขอร้องเลยนะครับ ไปดูเรื่องของจำนวนเต็มให้คล่องก่อน ในเรื่องของการบวกลบจำนวนเต็มนะครับ การต่อสู้กันของ 3 เผ่า ไม่ใช่ 5 เผ่าที่พูดเมื่อคลิปที่แล้วนะครับพอกลับไปดูรีวิวแล้วมันไม่ใช่นะครับ การพูดกันของ 3 เผ่านะครับกฎ 5 ข้อมีอะไรบ้าง ตัวน้อยลบตัวมากติดลบเสมอ ข้อที่2ครับเครื่องหมายเหมือนกันตัวเลขมาบวกกันแล้วติดเครื่องหมายนั้นไว้ ข้อที่3ครับเครื่องหมายต่างกันให้นำตัวเลขมากตั้ง ลบด้วยตัวน้อยแล้วติดเครื่องหมายตามตัวมากหรือวงเล็บตัวที่ชนะนะครับ ข้อที่4ครับลบติดลบเป็นบวก ข้อที่5ครับบวกติดลบ ลบติดบวกเป็นลบ การคูณหารจำนวนเต็มครับให้นับจำนวนเครื่องหมายลบ ถ้าจำนวนเครื่องหมายลบ มีเป็นจำนวนคี่ให้ตอบติดลบจำนวนคู่ตอบติดบวกหรือคือ คี่ลบคู่บวกครับทำไมต้องย้ำขนาดนี้ เพราะไม่งั้นแล้วก็วันนี้เราเรียนกันไม่สนุกแน่ครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับครูเกริ่น ในหัวคลิปไปแล้วว่าถ้าใจไม่แข็งอย่าดูคำว่าใจไม่แข็งคือ ถ้าคุณยังไม่แม่นจำนวนเต็ม อย่าเพิ่งดูคลิปนี้ครับไปแม่นกับจำนวนเต็มให้ได้ก่อน ซึ่งครูมีสอนตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับ ไปดูใน playlist ได้นะครับเอาละครับถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันข้อที่1ครับโจทย์บอกว่า 3x บวก10 เท่ากับ 4 ในการแก้สมการรูปแบบที่ 1 เหมือนเดิม เราต้องการทำให้ x โล่งถูกไหมครับ ย้ายตัวที่อยู่ไกลสุดไปก่อน ย้ายไปต่อด้านหลัง เพราะฉะนั้นครับ ระหว่าง 3 กับบวก 10 ย้ำครูพูดคำว่าบวก 10 เพราะเครื่องหมายอยู่หน้าใครเป็นของคนนั้น ตรงนี้คือเครื่องหมายอะไรครับ ติดกันคือการคูณ เพราะฉะนั้นครับตัวที่ย้ายไปก่อนคือบวก 10 ย้ายไปจากบวกกลายเป็นลบลุยเลยดีกว่านะครับอย่าเสียเวลาเลย เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4 ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย 10 ทางซ้ายจะเหลืออะไรครับคุณเก่ง ทางซ้ายก็จะเหลือ 3x นะครับ ทางซ้ายเหลือ 3x เพราะฉะนั้นครับพอได้ตรงนี้มาช่วยกันต่อครับ4ลบ10 ใช้กฎข้อที่ 1 ตัวน้อยลบตัวมากติดลบเสมอ อย่าลืมนะครับครูมุ่งหวังการสอนเพื่อให้เราเข้าใจตามไปด้วย เพราะฉะนั้นในการทำแต่ละขั้นตอนครูยอมเสียเวลานะครับคำว่าเสียเวลาหมายความว่าจะพูดถึงกฎในแต่ละข้อเพื่อเป็นการย้ำและทำความเข้าใจกับพวกเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือใช้กฎข้อที่ 1 ตัวน้อยลบตัวมากติดลบเสมอคำตอบคือตอบลบ6ตามทันนะครับ พอได้ลบ6แล้วเหมือนเดิมครับ x ตรงนี้ลงหรือยังยังมี 3 ติดอยู่ย้ายไปจากคูณกลายเป็นหาร เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ย้ายไปจากตรงนี้ครับ3คูณอยู่นะครับ ย้ำนะครับตรงนี้คูณอยู่นะ ย้ายไปกลายเป็นหาร หารด้วยอะไรครับ หารด้วย 3 ย้ำก่อนนะครับ คูณเปลี่ยนเป็นหารถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้เกิดอะไรขึ้น นั่นหมายความว่าลบ6ส่วน3หรือลบ6หาร3คืออะไร ใช้กฎเรื่องของจำนวนเต็มครับ นับจำนวนเครื่องหมายลบ ถ้าจำนวนลบเครื่องหมายลบมีเป็นจำนวนคี่ตอบติดลบ ถามว่าลบตัวนี้มีกี่อัน ถูกต้องเลยครับ ลบตัวนี้มีแค่อันเดียวถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นครับข้อนี้ติดลบแน่นอน หลายคนบอกเฮ้ยครูบอลฮะ นี่ฮะ ลบยักษ์ไม่ใช่นะ อย่ามั่วนะครับ อย่าเบลอนะครับ อย่าเมาย่ายิ้ม ความหมายของมันคืออะไรครับ ตรงนี้คือเครื่องหมายหารไม่ใช่ลบนะครับ เพราะฉะนั้นลบมีอันเดียว ลบมี 1 อันนะครับ ลบมี 1 อันนะ ดังนั้นครับ ถ้าลบมี 1 อันปุ๊บ นั่นหมายความว่า 6 หาร 3 ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ 2 ถามว่าตอบ 2 ผิดไหม ผิดครับ เพราะลบมี 1 อัน คี่ลบคู่บวก ดังนั้นข้อนี้คำตอบคือเท่าไหร่ครับ คำตอบข้อนี้จะตอบมีค่าเท่ากับ x เท่ากับลบ2 เป็นไงครับ แสบๆ คันๆ หยิกหยิกหัวใจของเรา หยิกหยิกสมองเราขึ้นไหม เพราะฉะนั้นครับครูย้ำนะครับ ถ้าใจไม่แข็ง อย่าดูคลิปนี้นะครับ ให้เราไปดูเรื่องจำนวนเต็มให้เข้าใจก่อน ถ้าพร้อมแล้วก็เรามาดูข้อที่ 2 กันครับ ข้อที่ 2 พูดถึงโจทย์นี้นะครับ อันนี้ครูลบนะ ขออนุญาตจับกระดานนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคว่ำลงมาแล้วมันจะฮามากนะครับ เรามาดูข้อที่ 2 กันนะครับ ถ้าในคลิปมีเสียงเด็กร้องนั่นแหละครับ ลูกชายครูหลายคนสงสัยเฮ้ยครูบอลวันนี้บรรยากาศมันเปลี่ยนไปใช่แล้วนะครับ วันนี้ครูมาถ่ายนอกสถานที่นะครับ เหมือนดาราเลยไม่ใช่หรอกครับ มาอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับเอาละครับมาดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 โจทย์บอกตัวนี้ครับ 2a ลบ1เท่ากับลบ21 ย้ำอีกครั้งครับบอกไปแล้วเห็นไหมว่าตอนนี้ทางขวามันเริ่มติดลบแล้ว เอาละครับใจไม่แข็งอย่าดูนะ แต่ถ้าเราใจแข็งดูต่อครับ 2a ลบ1เท่ากับลบ21 หลายคนบอกว่าครูบอลฮะ a เป็นตัวแปรไหม a เป็นตัวที่เราไม่ทราบค่าไหม ใช่ครับ ตัวที่เราไม่ทราบค่าหรือตัวแปร เราสามารถสมมุติเป็นตัวอะไรก็ได้ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ 2a ลบ1เท่ากับลบ21 วิธีการของมันคืออะไรคนเก่งช่วยกันนะครับ ถามว่าตอนนี้ a ลงหรือยัง ยัง โอ้โห เสียงดังพอสมควรเลยนะครับ เป็นไงฮะ เสียงลูกชายครูเองแหละเอาโอเค2คูณ a ลบ1ย้ายตัวที่อยู่ไกลสุดไปก่อน เพราะฉะนั้นย้ายลบ1ไปก่อนนะครับลบ1ย้ำครูพูดคำว่าลบ1เพราะเครื่องหมายอยู่หน้าใครเป็นของคนนั้น ลบอยู่หน้า 1 เป็นของ 1 นะครับลบ1ย้ายไปจากลบกลายเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นเท่าไหร่ก็จะกลายเป็นลบ21 บวกด้วยอะไรครับคนเก่ง บวกด้วย1เป็นไงครับ ตามทันนะ อย่าเพิ่งช็อกนะครับ หลายคนบอก เฮ้ย แล้วมันจะคิดยังไง บอกแล้วให้ไปดูเรื่องของจำนวนเต็มก่อนจำได้ไหมใจไม่แข็งอย่าดูนะ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับได้ 2a พอได้ตรงนี้ 2a ปุ๊บ คนเก่งช่วยกันลบ21บวก1ครับครูย้ำให้ดีกว่านะ ใช้กฎข้อ 3 ครับกฎข้อที่ 3 บอกว่าเครื่องหมายต่างกันให้เอาตัวเลขมากตั้งลบด้วยตัวน้อยแล้วติดเครื่องหมายตามตัวมาก วงเล็บตัวที่ชนะทำไมเครื่องหมายต่างกันนี่ลบกับบวก ลบเป็นของ 21 บวกเป็นของ 1จำได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับเราเอาตัวเลขมากก็คือ 21 21 ไปลบกับตัวเลขน้อยคือ 1 21ลบ1ได้ 20 ตามครูไปนะครับ ค่อยๆตามครูไป คำถามถามว่าครูบอลจะติดลบหรือติดบวกคำตอบคือติดเครื่องหมายลบเพราะลบอยู่กับตัวมากจำได้ใช่ไหมครับเราจะติดเครื่องหมายตามตัวที่มากหรือตัวที่ชนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบลบ20โอเคไหมครับถ้าใครคิดตรงนี้ได้คุณเยี่ยมมากครับแสดงว่าคุณดูเรื่องจำนวนเต็มรู้เรื่องแล้วหรือคุณมีพื้นฐานจากคุณครูหลายๆท่านที่สอนมาอย่างสุดยอดมากเลยครับซึ่งจำนวนเต็มจริงๆครูจะบอกนิดนึงนะครับว่าเราเรียนกันตอนม.1 นะครับเราเรียนกันตอนม.1 นะโอเคถ้าพร้อมแล้วดูต่อนะครับเพราะฉะนั้นครับ A โล่งหรือยังยังใช่ไหม2ติด A จำได้ไหมครับติดกันคือการอะไรติดกันคือการคูณถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นครับถ้าติดกันคือการคูณนั่นหมายความว่า2คูณอยู่ย้ายไปกลายเป็นหารย้ำนะครับย้ายไปเป็นเครื่องหมายตรงข้าม2คูณอยู่ย้ายไปกลายเป็นหารเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูได้ตรงนี้คือส่วนอะไรครับส่วน2ตามทันนะครับโอเคเอาละครับพอได้ตรงนี้มาช่วยครูบอลก่อนครับลบตัวนี้มีกี่อันการหารครับคี่ลบคู่บวกจำให้ได้นะครับการคูณการหารใช้หลักการเดียวกันคือคี่ลบคู่บวกเพราะฉะนั้นครับลบตัวนี้มีกี่อันลบตัวนี้มีแค่อันเดียวถูกไหมโอเคเขียน1ไม่ใช่ตัดกันเหลือ1นะอย่าเข้าใจผิดนะครับ1หมายความว่ามีอันเดียวถ้ามีอันเดียวแสดงว่าตอบติดอะไรครับ ตอบติดลบเอางี้ถ้ามันตอบติดลบนะเราใส่เครื่องหมายลบรอเลย ยังไม่ต้องตัด เพื่อย้ำความมั่นใจของเราก่อนครับว่าเฮ้ยมันติดลบแน่นอนเพราะฉะนั้นครับ2ตัด20ช่วยกันเอา 1 2 3 2 1 2 2 10เป็น20ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นครับตรงนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ยตรงนี้ก็ตอบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับใส่เลข10สวยๆเลยนะครับ ตอบเท่าไหร่ครับตอบลบ10นั่นเองเพราะฉะนั้นครับ a จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับลบ10เป็นครับข้อที่2ยังไหวไหม ถามตัวครูด้วยว่าครูไหวไหมครูไหวนะครับครูไหวนะวันนี้ได้รับแรงบวกเป็นพิเศษนะครับเพราะวันนี้เป็นวันเกิดครูเองนะครับ ไม่บอกด้วยว่าวันที่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นวันเกิดครูเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าโชคดีมากวันนี้คือเป็นวันเกิดและได้ทำสิ่งดีๆด้วยนะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ a จะมีค่าเท่ากับลบ10ถามว่า a ลงหรือยังลงแล้วนะครับ ถ้าไหวดูข้อที่3ต่อครับ ข้อที่3เรามาดูกันนะครับข้อที่3นะ โอเคดูข้อที่3ข้อนี้ดีกว่าครับรับรองว่ามันสะใจแน่นอน27ลบ 8x เท่ากับ3ครับ27ลบ 8x เท่ากับ3เอาละครับงานนี้สนุกแน่สนุกหมายความว่าไงตั้งใจดูนะครับ x ลงหรือยัง ยังถ้าใครบอกว่าโล่งนะครับแนะนำให้ไปตัดแว่นสายตาใหม่นะเพราะว่ามันโล่งหรือยังยังไม่ได้โล่งเลยถูกไหมครับ มันมีใครอยู่27คำถามครูถามนิดนึงครับตอบครูให้ได้นะ27เนี่ย ลบตัวนี้เป็นของ27ถูกหรือผิด 8 ผิดครับ ไม่ใช่นะ ลบไม่ได้เป็นของ 27 นะครับเอาคุณบอกอ้าวเฮ้ยเอาถ้าลบไม่ใช่ของ 27 แล้วยังไงอ่ะ27 มีเครื่องหมายอะไร คนเก่งครับไปดูคลิปจำนวนเต็มนะครับ คุณสมบัติของเรื่องของจำนวนเต็มบวก หรือคุณสมบัติของจำนวนนับ พูดง่ายๆคือ 27 เป็นจำนวนเต็มบวกทำไมครูรู้ล่ะ เพราะบวกมีลักษณะนิสัยอยู่ 2 อย่างคือไฮโซกับขี้อายจำได้ไหมครับไฮโซกับขี้อายนะใครยังไม่ไปดูนะครับ ไปดูนะเราจะเข้าใจมากขึ้น ความหมายของมันคืออะไรหมายความว่าถ้า 27 มันอยู่เฉยๆตัวเดียวโดดๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่ 27 เฉยๆแต่มันคือบวก 27 ย้ำนะครับ 27 เครื่องหมายข้างหน้ามันไม่ใช่มันไม่มีนะครับ มันมีแต่มันคือเครื่องหมายบวกครับ แล้วแต่มันคือมันอะไรอ่ะเอ้ยทำไมมันหายไปล่ะ ก็บอกแล้วไงว่าบวกหรือเผ่าจำนวนเต็มบวกมันขี้อายครับ โอเคนะครับ ตามครูทันนะ ดังนั้นความหมายของมันลบตัวนี้จึงเป็นของเลข 8 อีกทีนะครับ บวกเป็นของ 27 โอเคไหม ลบเป็นของ 8 เพราะเครื่องหมายอยู่หน้าใครเป็นของคนนั้นตามทันนะครับ เอาละครับ ถ้าได้ตรงนี้มาปุ๊บ หลายคนบอกว่าครูบอลงั้นง่ายแล้ว ใช่ครับไม่ยากเลย เราจะย้ายบวก 27 ไปก่อน ย้ำนะครับว่าครูพูดคำว่าบวก 27 บวก 27 ย้ายไปกลายเป็นลบ 27 ย้ายไปต่อด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้เกิดอะไรขึ้นจะมีค่าเท่ากับ 3 ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย 27 ครูฮะ แล้วทางซ้ายล่ะ นั่นสิ ทางซ้ายเหลืออะไรดี ให้ทาย ทางซ้ายเหลือ 8x หรือลบ 8x ครับ เก่งมากครับ สุดยอดเลย ทางซ้ายเหลือลบ 8x เพราะลบเป็นของ 8 จำได้นะครับ เอาล่ะครูเขียนนะ ไม่ล้อละลบ 8x นะครับ ใครทำได้นะครับ หยุดคลิปแล้วก็ลองทำก่อนได้เลยนะ3ลบ27 ครับ ใช้กฎข้อที่ 1 ในเรื่องของการต่อสู้กันของ 3 เผ่านะครับ กฎข้อที่ 1 คือตัวน้อย ลบตัวมากติดลบเสมอจำได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ3ลบ27 ลบกันได้เท่าไหร่ครับ27ลบ3ได้ 24 แต่ต้องติดเครื่องหมายอะไรครับ ติดเครื่องหมายลบเอาละเพราะฉะนั้นนี้ครูเขียนนะครับ ได้ลบ 24 ทันนะครับ พอตรงนี้ได้ลบ 24 ปุ๊บ คนเก่งครับ และนี่คือไฮไลท์ของวันนี้ครับ ในการแก้สมการรูปแบบที่ 1 จะมีข้อที่ 4 หรือหลักการแก้สมการรูปแบบที่ 1 ในกฎข้อที่ 4 ที่พูดถึงคำหนึ่งครับ บอกว่า เวลาที่เราพูดถึงตัวเลขที่อยู่หน้าตัว x เวลาที่เราพูดถึงตัวเลขที่อยู่หน้าตัว x โดยเฉพาะตัวเลขที่มันติดลบ เวลาย้ายเครื่องหมายที่เปลี่ยน เราจะเปลี่ยนแค่เครื่องหมายเดียวเท่านั้น และเครื่องหมายนั้นที่เปลี่ยนคือคูณ เปลี่ยนเป็นหาร ลบ ไม่เปลี่ยนแปลง ย้ำนะครับ คูณ เปลี่ยนเป็นหาร ลบ ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นความหมายของมันคืออะไร หมายความว่าลบ8คูณกับ x อยู่ เครื่องหมายที่เปลี่ยนคือเปลี่ยนคูณ เปลี่ยนเป็นหารครับ ดังนั้นครับตรงนี้จะกลายเป็นอะไร หาร หารด้วยใคร ถ้าใครตอบว่าหารด้วย 8 ผิดนะครับ ถ้าใครตอบด้วยหารด้วย 8 ผิดนะ เพราะลบมันไม่เปลี่ยนแปลงจำแค่นี้พอครับ จำไว้นะครับ ถ้ามันมีการย้ายอยู่ 2 ขั้นตอน คือพูดถึงเรื่องของการคูณกับหาร เครื่องหมายที่เปลี่ยนเราจะนับคูณเปลี่ยนเป็นหาร ลบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ คูณเปลี่ยนเป็นหาร ลบไม่เปลี่ยนแปลง จะย้ำจนกว่าจะจำได้ฮะ <laughs> ทำไมครูซีเรียสจังเลยเรื่องนี้ ซีเรียสสิครับ เพราะนี่คือการแก้สมการ ถ้าเราพูดกันผิวเผิน มันก็คือการแก้สมการของมอต้นแล้วครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วก็นั่นหมายความว่าลบ8ย้ายไปจากคูณเปลี่ยนเป็นหาร ลบไม่เปลี่ยนนะครับ ทางซ้ายเหลือใครเหลือ x คนเก่งบอกครูบอลหน่อย ตั้งใจบอกครูนะ มันหารกัน ลบมีกี่อัน นับครับ นับเลย โอเค เก่งมาก ลบมีกี่อัน ใบสุดๆ เห็นไหมฮะ ใบ ลบมี2อัน ถูกต้องไหมครับ นี่ไง ลบตัวนี้ ไม่นับลบนี่ ไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่ลบนะ นี่มันคือเครื่องหมายหารนะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นนี่มันคือเครื่องหมายหาร ไม่ใช่เครื่องหมายลบนะครับ โอเค เอาละครับ เพราะฉะนั้นถ้าลบมี2อันบอกครูก่อน 2เนี่ยนะครับ หรือพูดถึงเลข2เนี่ย เลข2เป็นเลขคู่หรือเลขคี่ ถูกต้องครับ เลข2เป็นเลขคู่ถูกไหม เพราะฉะนั้นครับ คี่ลบ คู่ บวก ดังนั้นครับ ตรงนี้เราใส่รอเลย เราใส่เลยครับว่าบวก ใส่บวกรอไปเลยนะครับ หลายคนบอกเฮ้ยครูบอลเคยสอนอีกอย่างไม่ใช่ถ้าใส่บวกมันจะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ช่วยกันตัดครับ8ตัด24 8 1 8 8 3 24ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือตอบ x จะมีค่าเท่ากับบวก3แต่เดี๋ยวก่อนครับ ใครที่เคยเรียนกับครูจะรู้อยู่แล้วว่าครูจะพูดเสมอเลยนะครับว่าถ้าคุณเขียนตัวเลขตัวเดียว แล้วคุณเขียนเครื่องหมายบวก ครูขอเรียกคนนั้นว่าเชย ไปดูในคลิปจำนวนเต็มนะครับ ครูเรียกว่าเชยเพราะอะไรบวก3ไม่มีใครเขียนบวกกันข้างหน้าหรอกครับ ถ้ามีเลขตัวเดียว เพราะบวกมันขี้อาย ดังนั้นข้อนี้ที่ถูกต้องตอบว่า x เท่ากับ3ครับ เป็นไงบ้าง 3 ข้อนะครับเป็นไงบ้างครับ 3 ข้อสนุกไหม ถ้าสนุกเดี๋ยวดูต่อนะครับ จะมีตัวอย่างที่ครูคิดว่ายากกว่านี้ แต่เราทำได้ครับ เพราะครูบอกแล้วว่าคณิตมันพิชิตได้นะครับ เอาละครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของข้อที่ 4 นะครับ ในการแก้สมการรูปแบบที่ 1 ที่ครูย้ำไปในคลิปก่อนนู้นเลยนะครับ ก็คือเครื่องหมายที่เปลี่ยนนะครับ ตัวเลขที่อยู่หน้า x นะ คูณเปลี่ยนเป็นหาร ถ้าตัวเลขตัวนั้นมันติดลบ เครื่องหมายที่เปลี่ยนคือคูณเปลี่ยนเป็นหาร ลบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ลบไม่เปลี่ยนแปลงนะ โอเค เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะ 3 ข้อนี้น่าจะพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในข้อต่อไปกัน ถ้าใจยังแข็งอยู่นะ เอาละครับ เราสามารถติดต่อได้ 2 ช่องทางนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับ ก็คือแอดไปได้เลยครับ เป็นเพื่อนทาง Facebook คือบอลติวเตอร์แมทนะครับ หรือไม่ช่องทางที่ 2 ครับ ถ้าต้องการรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยฟรีในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับที่ครูสอนในคลิป YouTube นะครับ ย้ำว่าฟรีนะครับ เพราะครูบอกแล้วว่า ยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ ใครมาดูคลิปนี้ก็จะรู้นะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ครูได้แล้วครูได้ความสุขแล้วในการที่ครูได้สอนพวกเรา เราก็ได้รับความรู้เข้าไปด้วยที่ครูคิดว่ามันน่าจะง่ายที่สุดนะครับ ติดต่อทางเฟซโทษครับ ติดต่อทางอีเมลคือ krubon.sense@gmail.com นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ คณิตพิชิตได้แน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ